สวัสดีค่ะทุกท่านไม่เจอกันนานคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยดิฉันคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะกลับมาคราวนี้นะคะด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งค่ะมีพลังกายพลังใจเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโครงการ Test and Go ซึ่งตัวดิฉันเองอยู่ในโครงการเป็นชุดสุดท้ายค่ะก็คือวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะคะดิฉันมารีวิวสาเหตุที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นอะไรคือสาเหตุนั้นดิฉันจะพาทุกท่านไปชมในคลิปนี้ค่ะและที่สำคัญขอกำลังใจจากทุกท่านเพื่อให้ดิฉันได้ก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าด้วยขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงกรุงเทพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ Safe flight ค่ะ แต่ว่าจ่ายค่าอันกระเป๋าน้ำหนักเกินไปสิบหกกิโลกิโลละยี่สิบเหรียญ <laughs> ไปสามร้อยยี่สิบพี่น้องเอ้ยเซ็นอะไรนะ Grand Center Point Terminal ยี่สิบเอ็ดว่าซั่นค่ะ ก็เป็นตาอยู่อยู่ค่ะพี่น้องคะเมื่อกี้นี่หลังจากเช็คอินแล้วก็เลยเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะพาไปมา swab นะคะ ไปตรวจ swab เนาะแล้วก็ staff เพิ่นก็พามาส่งห้อง เห็นบอกว่าโรงแรมนี่เพิ่นจะจัดอยู่สองชั้นที่อยู่ในโครงการอัน Test and Go นี่นะคะนอกนั้นก็จะให้แขกปกติเห็นว่าซั่นเด้อันนี้เป็นห้องน้ำก็เป็นตาอยู่อยู่ก็บ่ขี้เหร่นะคะก็ไม่ขี้เหร่ค่ะก็ได้อยู่ก็จัดดีอยู่เมื่อยไปสบายใจมาหอดบ้านแล้วพอดีมาเจ็ดมาเจ็ดสตาร์นะคะมากับน้องเขาแต่ว่าแยกกันที่ละเพิ่นจักเพิ่นไปจังใดมาจังใดล่ะเพราะว่ารถคนละคันนะคะคิดว่ามันสิได้มารถคันเดียวกันเพิ่นแยกกันเพราะว่ารถนี่เพิ่นก็จะเป็นจัดแบบว่าป้องกันคนขับรถนำป้องกันเฮานำจั่งซี้นะคะเพิ่นก็จะมีแยกส่วนจั่งซี้นะเพิ่นก็ปิดอย่างดีนะคะก็มื้ออื่นก็เช็คผลผลไอ้ผลอ่าอ่าผลตรวจก็จะออกประมาณบ่เกินเก้าโมงผลสวอปนะคะก็หลังจากนั้นก็จะเช็คเอาประมาณเกือบเที่ยงก็สิไปสนามบินแล้วก็สิกลับอุบลค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ แต่เขาก็จะบอกว่า เกี๊ยวค่ะ ปอเปี๊ยะ อ่า น้ำตกไหม เครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงของลูกชิ้น แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ของข้าพเจ้าเอง เป็นเล็กน้ำตกค่ะ ช้อนอะไรก็จัดมาอย่างดีค่ะ มาทานกันเลยค่ะ ลูกชิ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู อย่างละสามไม้ค่ะ กินบ่เบิดดอก อันนี้ชาเขียว อันนั้นก็จะเป็นเก๊กฮวย เก๊กฮวยค่ะ มาค่ะ มาจับยวนค่ะ มาเด้อนี่ แล้วก็ตีนพร้อมเลยค่ะ ตีนค่ะ ตีน <laughs> แล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งค่ะ กุ้ง ค่ะ อุ้ย อันนี้พริกพิเศษค่ะ เผ็ดบัดตายค่ะ เผ็ดบัดตายค่ะ พริก เผ็ดตายบ่เอาเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะฮอดบ้านแล้วพี่น้องค่ะฮอดหน้า ออกมาหน้าหาตากับยายค่ะ เดี๋ยวพาทั่ว หน้าเฮาค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้องค่ะ ต้มหน่อไม้จ้า
นี่ดิบ่เอาบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หลายแล้ว
นี่เด็กนอนหนึ่ง
โอ้ยพอแล้วโอ้มาสอนห่วงได้ปลาดุกเสย ปลาดุกมาแต่อันอัน น้องสาเฮาที่นี่เนาะ
อืม
โอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าน้ำบกนี่จากกระต่ายเด่น
จะตายตัวละ สร้างบอก
โอ้
มันออกจากหูนี่ เอามีอีก
อุ้ยปลาเข็ง นี่ปลาเข็งจ้ะ อ้าว มือกินเนาะ ทำนี่ก็ปนอิ่มเสย
ได้ขายพอพู้นแล้วปนก็ได้
ลวกผักบุ้งพร้อม แกงหน่อไม้พร้อม
บ่ได้ ต้มหน่อไม้ไปขายพร้อมป่นพร้อม
ต้มหน่อไม้ไปขายพร้อม
ต้มหน่อไม้ก็บ่อึด
ต้มหน่อไม้ก็ปน
ตีกันหัวแตกแล้วม่วนซื้อคือ อุ้ยมีอีกเด้หน่อย
เอาคือหลายแท้
นะ
อุ้ย ปลายังดุกบ่
อืม
โอ้ แกนี่ได้ตั้งหลายตัวละสองสามตัวเลย เอ้าปลาแบบงามปลาแบบขาว
เกือบคือมั่วตาบ่บอกมา นั่นตายถึงเบิด
โอ้ยมันก็สิ ย่านปลาดุกปักดิ
เตยังมุนีวาลาหัจจานังสัพพโมติสุยันตุ คนโตเยเทวาโทลาเทพญาตนโตโมเนสถิตอยู่ในแห่งห้อง จากกวานที่นาไปสถานสุเขตเมืองทางเขตไทยพระมงตัวทาง ลอยลงแล้วพระธาตุตัวทางอากาศ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจอดที่ปั๊มพีทีนะคะ เราจะไปล่องแพกันค่ะ สมาชิกกำลังถ่าอยู่ค่ะ สิรินธรค่ะพี่น้องค่ะ สิรินธรเมืองอุบลนะจ้า ผู้ใดสนใจเรื่องล่องแพติดต่อได้ค่ะ <laughs>
นี่ต่อไป แบบร้อนเหรอคะ
แม่ค่ะ กาแฟคนสวยค่ะ ชงอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ โกโก้เย็นนะคะ หวานน้อยค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ย้ายสำมะโนครัว <laughs> ย้ายครอบครัวมาลงแพ โอ้ มันก็มีหลายแพนะคะ คุณน่ะ มีสองแพสามแพ ก็มีหลายแพอยู่
เพราะว่าปัจจัยส่วนนี้ที่ท่านทำบุญมาก็ใช้ในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนม ก็จะเป็นอะไรนะเอาแม่ไปยังไงนะตัวท่านครับ
ค่ะทุกท่านคะดิฉันได้ถ่ายทอดเรื่องราวของ ตัวเองในคลิปวิดีโอที่ผ่านมา กำลังใจสำคัญที่สุดที่ทำให้ดิฉันแข็งแกร่งขึ้นในวันนี้ก็คือครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ไทย และก็ ที่สุดก็คือครอบครัวที่สิงคโปร์ นะคะไม่ว่าพ่อใหญ่จะอยู่ที่ตรงไหน always in my heart นะคะ อยู่ในใจเสมอ รักเสมอ คิดถึงเสมอ สัญญาว่าจะดูแลครอบครัว ดูแลลูกๆที่สิงคโปร์ ดูแลครอบครัวที่ไทย ให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยที่พ่อใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตา และเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ